สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนเย็นนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ก็ได้กลับบ้าน ที่อำเภอปากท่อนะคะตำบลปะไก่ ก็จะมาให้ชมบรรยากาศท้องทุ่งนากันนะคะ ซึ่งตอนนี้ น้ำนะคะ ยังไม่มีน้ำทำนา ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ยัง เขาปล่อยน้ำมายังไม่ถึงตำบลปะไก่นะคะ ให้มาชมบรรยากาศนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้มาสัมผัสในช่วงวันหยุดนะคะ เพราะว่าปกติเราก็จะอยู่บ้านในเมืองนะคะ นี่ก็เลย มาออกกำลังกายนะคะ ทุ่งนานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือ ขี้วัวนะคะ แถวนี้นะคะในหมู่บ้านนี้นะคะ เขาก็จะเลี้ยงวัวค่ะ มีวัวฝูงนะคะ ช่วงนี้ก็ ไม่มีการทำนา คนที่เขาเลี้ยงวัวเขาก็สามารถที่จะปล่อยวัวมากินหญ้านะคะ ไอ้ที่เห็นบินบินเนี่ยคือนกแอ่นนะคะ เพราะว่า ของเราก็สร้างบ้านนกแอ่นด้วยอะค่ะ ก็ช่วงเวลานี้เขาก็ กำลังบินกลับเข้าบ้านนะคะ3 เดือนนะคะ เมื่อวันนี้นะคะครบ 4 เดือนแล้วค่ะที่เราเปิดนะคะ แต่ว่านกอ่ะก็เริ่มทำรังเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะ ก็ อีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บรังกินได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อของเรานะคะ ซึ่งเราซื้อไว้1งานนะคะ เราก็ขุดนะคะ เอาดินไปถมไว้ข้างบนตรงที่ทำบ้านนกแอ่นนะคะ ซึ่ง1งานของเราเหลืออยู่แค่นี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมทองคำนะคะ ถ้าจะรังวัดเนี่ยเราก็จะได้ที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แต่เราก็ ขี้เกียจวัดนะคะ เดี๋ยวข้างๆที่เขาเอาที่เราไปจะเดือดร้อนนะคะ ซื้อไว้1งานค่ะ เหลือเท่านี้จริงๆเลย นะคะ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ พระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพอ เขา น้ำมานะคะ จะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีว่าชาวนาเขาทำนากัน มันเขียวจะสดชื่นมากเลยค่ะ การที่เราอยู่กับธรรมชาติเราก็จะ ต่ออายุได้นะคะ ทำให้เราสดชื่น นกแอ่นนะคะเขาก็จะโฉบจับแมลงอยู่กลางทุ่งนา นะคะ นกกระยางก็กำลัง บินกลับรัง ตอนนี้นะคะนกแอ่นนะคะที่เก็บรังขายเนี่ย มีไปทั่วเลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องมีทาง ภาคใต้นะคะตอนนี้ทางอีสานก็มีเยอะนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยก็เป็นภาคกลางตะวันตกนะคะก็ มีนกแอ่นนะคะในตำบลของเราเนี่ยของเราเป็นหลังที่6นะคะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะธรรมชาติ เลี้ยงเรา ถ้าคนไม่ชอบธรรมชาติถ้าดูคลิปนี้อาจจะบอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะ อันนี้เราก็เอามาฝากสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติอย่างเรานะคะ นี่เป็นเขาช้างนะคะเขาช้างเห็นไหมคะเขาช้างหันหน้าชนกันนะคะเมื่อตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคือตรงนี้สวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้พอนะคะแล้วเดี๋ยวพอถึงหน้าทำนานแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ